เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาดูชุดแต่งนะคะที่จัด ที่ที่โชว์อยู่ในงานมอเตอร์โชว์นะคะ ในงานมอเตอร์โชว์จัดขึ้นที่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall โคราชนะคะ งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึงวันที่ แปด ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่น ATIV กันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น Smart นะคะที่จัดขึ้นมาโชว์พร้อมชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันทรง Faustino นะคะ ได้อะไรบ้างมาดูกันเลย อันดับแรกนะคะนี่ค่ะ ชุดสเกิร์ตด้านหน้านะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะของ Faustino นะคะ มีแผ่นเพลท จี อาร์ ให้ด้วยนะคะ ชุดแต่งนี้นะคะออกแนวสปอร์ตนะคะ แนวสปอร์ตคุมโทนนะคะ ให้เป็นโทนสีขาวโทนดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ แถมตัวนี้ให้ด้วยค่ะ ตัวครอบกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะคะ เป็นสีดำเงาสวยมาก คุมโทนให้เป็น จี อาร์ Sport นะคะ โทนขาวดำนะคะ พร้อมกับด้วยล้อแม็กนะคะ ล้อแม็ก Oasis นะคะ ขนาด สิบเจ็ด นะคะ ล้อและยางนะคะ สองหนึ่งห้า ห้าศูนย์ อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้แถมให้เลยนะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ เฉพาะในงานมอเตอร์โชว์นะคะ สเกิร์ตด้านข้างค่ะ ทรง Faustino สวยงามมาก มาดูด้านท้ายกันนะคะ สเกิร์ต สี่ ชิ้นนะคะ รวมกับสปอยเลอร์อีก หนึ่ง ชิ้นเป็น ห้า ชิ้นนะคะ สปอยเลอร์จะเป็นสีดำเงาแบบนี้เลยนะคะ สเกิร์ตด้านล่างข้างหลังเนี่ยนะคะ จะเป็นแบบท่อคู่นะคะ ทรง Faustino คุมโทนให้เป็นสีขาวดำนะคะ ออกแนวซิ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่แต่งให้ในรถ ในรุ่น Smart นะคะ ยังไม่มีแอร์ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะ แต่งให้พิเศษเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน แอร์ผู้โดยสารตอนหลังนี้นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ เหมือนในรุ่นตัวพรีเมียมเลยนะคะ ตัวนี้เราก็แต่งให้นะคะ เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะคะ และโปรโมชั่นนี้นะคะ เฉพาะในงานมอเตอร์โชว์ ย้ำนะคะ เฉพาะในงานมอเตอร์โชว์เท่านั้น หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลนะคะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม สี่ หก ศูนย์ เซลแอนนา โตโยต้าโคราช หนึ่งเก้าแปดแปด สาขาบายพาสค่ะ